น้ำท่วมๆพี่น้องเรามาทำแกงคั่วกลิ้งกินกันดีว่าเดี๋ยวไปเล่วิธีขั้นตอนการทำการผสมเครื่องกันเลยพี่น้องง่ายๆสไตล์เบา เราคั่วเม็ดผักชีกับเม็ดยี่หร่าให้หอมนะพี่น้องนะไปเดี๋ยวเราไปผสมเครื่องกันพี่น้องเออ อ่ะเรามาทิมเครื่องกันเม็ดผักชีเม็ดยี่หร่าที่เราคั่วไว้แล้วเด็กเดียวพี่น้องนะ เดี๋ยวก็พริกไทยดำครึ่งช้อนโต๊ะเราตำไอ้เนี่ยละเอียดก่อนพี่น้องเออ อ่ะสามอย่างนี่ละเอียดแล้วพี่น้อง ถึงใส่ไข่ไปสักตอน บ่าวส้มดีปีทอดกับดีปีแห้งไอ้นี่ตามชอบ ขมิ้นข่าแก่สามแว่นใบมะกรูดซอยสักยิบมือ กระเทียมหยีป้าหอมแดงประมาณนี้พี่น้อง บ่าวลืมใส่เกลือเลยพี่น้องใส่เกลือพอประมาณก่อนหรือว่าค่อยไปปรุงในแกงก็ได้นะพี่น้องนะเกลือ ใส่เคยไปสักช้อนพี่น้อง อ่าเสร็จแล้วพี่น้องเดี๋ยวเราไปแกงกัน ใส่น้ำปัดเครื่องให้หอมก่อนพี่น้องนะ ขาดไม่ได้พี่น้องน้ำล้างครกสักนิดเลยพันเดือดเลยครับ เข้มข้นจังเครื่องแกงพี่น้องเออ เครื่องว้าวสุกอ้อมแล้วพี่น้องนะ เราเคี่ยวไอ้หมูทุกไอ้น้ำแห้งไปเลยพี่น้องนะเบาปรุงรสแค่น้ำปลาน้อยๆพี่น้องนะตามชอบเลยนะครับเรื่องปรุงรส ตอนผสมเครื่องเบาแก่ใส่เครื่องใส่เกลือไปข้างในเครื่องนะพี่น้องนะต่ออันแหละ น้ำเรือแห้งลงไปแล้วพี่น้องนะเดี๋ยวเราคั่วแห้งเลยพี่น้องเออ น้ำมันเริ่มแห้งลงเลยพี่น้องนะเดี๋ยวบอกว่าเบาชิมก่อนซึ่งเดี๋ยวก่อนมาโรยใบกรูดพี่น้องนะ อืม หมูกระนุ่มแล้วเครื่องก็พอดีพี่น้องนะบ้าใจแก่เครื่องกับน้ำปลานี่พี่น้องของเบ้านะถ้าว่าผสมเครื่องลงตัวแล้วก็มันร้อยนี่พี่น้อง อืม เชียบแล้วพี่น้องเออเดี๋ยวแห้งสักนิดต่อเดี๋ยวเบาอย่าบาโรยใบกรูด ก้นมาพอดีแล้วพี่น้องเอออืม ก็เป็นอันว่าเซ็ตพี่น้องนะแห้งลงไปแล้วต่อเดียวพอเราเอาลงจากเตามันจะแห้งมากไปเลยพี่น้องนะ เบาโรยใบกรูดเลยครับหอมหอม อ่า เซตเป็นที่เรียบร้อยครับแกงคั่วกลิ้งบ่าววันนี้ขอบคุณทุกการรับชมครับผมนะครับก็ขอให้ อ่าคนที่บ้านน้ำท่วมทุกคน อ่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับวิกฤตการณ์ครั้งนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับของบ้านบ่าวกาท่วมอยู่เหมือนกันเลยพี่น้องเออสำหรับวันนี้บ่าวลาไปก่อนพบกันไม่เมนูหน้าลาวพี่น้อง